สวัสดีค่ะ เรามาเช็ครถก่อนเดินทางไปชมน้ำพุร้อนตามธรรมชาติกันนะคะ นี่ก็คือน้ำหม้อน้ำที่ปกตินะคะ เราเช็ครถแล้วเราก็จะเริ่มทำการเดินทางเลยค่ะ ในที่สุดเราก็เดินทางข้ามเดือนข้ามปีนะคะ มาพบกับน้ำพุร้อนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอย่างที่ทุกท่านได้เห็นในขณะนี้นะคะ นี่ก็คือน้ำพุร้อนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของรถที่เก่าที่เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ ประเก็นฝาสูบแตก ฉีกขาดโก่งงอ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของฝาสูบโก่งงอนะครับทุกท่าน ฝาสูบแตก ฝาสูบผุ ฝาสูบร้าว ก็จะเป็นอาการแบบนี้ที่เขาเรียกว่าน้ำดัน น้ำดันนั่นเองนะครับ น้ำดันขึ้นหม้อน้ำ น้ำดันขึ้นหม้อพักน้ำนะครับทุกท่าน แตกต่างกันชัดเจนใช่ไหมล่ะ ระหว่างน้ำพุร้อนกับน้ำนิ่งไหลลึกนะคะ เอาเปรียบเทียบกันเพียงแค่นี้ค่ะ